สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเขียวหวานลูกตาลอ่อนนะคะ โดยมีส่วนประกอบสำคัญคือ Lobo ทู in วัน เครื่องแกงเข้มข้น รสแกงเขียวหวานนะคะ ขั้นแรกก็เท Lobo ใส่ลงไปในกระทะนะคะ นี่เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้นมสดกันนะคะ เพื่อความเข้มข้น นี่เติมนมสดลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดเรื่อยๆนะคะ จนเริ่มแตกมันหน่อยๆ เราก็จะหมูสับยัดไส้ไข่เค็ม โดยจะใส่นี่ค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อนจะมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ให้ให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วอันนี้เราลวกไว้แล้วนะคะ ถ้าผัดจนเข้ากันค่ะ ค่ะ พอกะทิแตกมันนะคะ เราก็จะเห็นนี่นะคะ เป็นน้ำมันออกมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำที่เหลือลงไปนะคะ ซึ่งเราใส่น้ำรวมกับนมสดนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆ ส่วนผสมของเครื่องแกงเขียวหวานเนี่ย ก็จะมีตัวส่วนประกอบก็คือจะมีพริกแล้วก็ช่วยเราการเผาผลาญนะคะ นี่เราจะเห็นนะคะ เครื่องแกงใช้แต่ Lobo ซองเดียว ซึ่งอันนี้ มีกะทิอยู่ในซองด้วยนะคะ นี่นะคะ จนเนื้อสัตว์จะสุกเป็นอย่างนี้ พอเริ่มสุกเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะนะคะ จะมีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะ จากนั้นนี่ค่ะ ลูกตาลอ่อน ซึ่งลูกตาลอ่อนเนี่ยจะมีสรรพคุณในการช่วยละลายเสมหะ แล้วก็บรรเทาอาการไอ แล้วก็ช่วยลดระดับความร้อนในร่างกายนะคะ สามารถกินได้เป็นเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของประเทศไทยนะคะ นี่เริ่มเดือดแล้วนะคะ ค่ะ พอเดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ ใบโหระพา จะช่วยในการขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ทำให้เจริญอาหารนะคะ เสร็จแล้วรวดเร็ว เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานลูกตาลสด พร้อมกับหมูปั้นก้อน รับรองจะติดใจค่ะ